สบายดีทุกคนสบายดี เอฟ ซี ทุกท่าน สบายดีเด้อ ทุกคนสมองสบอน พอๆกันที่กับพี่น้องซ่องน้องพายุพี่น้องเอ้ย เปิดออกมากับทงอยู่ท่าอยู่ไห้อยู่หน้า ลงมาไห้มาหน้าแล้วพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบู้ หนาว หนาวจะเป็นอาทิตย์เลย หนาวกับลมน้ำ ทั้งลมทั้งหนาววู้ยพี่น้องเอ้ยอยู่จนสิบ่ได้ โปดโพ ลมกับพอลม ลมหนาว โอ้ เด็กๆเฮา <laughs> ชวนกันลงมาสอน ก็เจอกระถากิจจักสิได้หรือบ่ได้ ปลาพายุน้อยก็อยู่กับยาย ก็มาสอน ปลาซี่ก็พอดีอุ สอนน้องไม่ออน ไอ้ค่อยค่อยสอนเอา ย่างย่างไว้มันบ่ได้ได้ให้ได้ได้กุ้ง อย่ามันลูกอย่ามันนี่มันก็ของไปคือเก่าแล้วนะ เออ มันก็ของไปคือเก่าแล้วหยามหลาย <laughs> หอนเนี่ย ที่แท้น้าสิใต้หอนเดียวจ้ะ สองไอ้เนาะ
อุ้ยเย็นแข็งขา โมอะไรหมูเพียวเป่า ทำแย่
ทั้งห้องทั้งโฮ สำนักออกมาจากตู้เย็นยับไปทั้งผู้จะโง่มาลูก <laughs> ย่างบ่เป็น เนี่ยจะพากันมา
เหงื่อใช้
ตายคักๆสู้ ดัง
ยันยันยัน
ทั้ง ทั้งห้องทั้งหัว ทั้งห้องทั้งหัว แล้วมั่งแท้ๆ อืม หนาวก็มาหนาวพี่น้องเอ้ย
ว่าเรามะนาว
สอด มันจะ อ่ะล่างลูกอ้าทุ
ก็ต้องมีแต่ขี้
บ่บ่ ป้าหยัง
อยู่กันเลยมาตามตีนอ๋อไอ้
สั่นมาลูก
ไม่กินมีแต่ขี้อ่ะ
เออเอาขี้เอา ป้า เออ
แต่ว่าคิว
อือ ซิวสั่นลงสั่นลง สั่นลงฮะ เออ
ฉันให้น้ำส่งนะ
บ่คงดอก เออเสียขี้เหนียว เออพ่อ อ้าเด้อ
ได้เจอแล้วมันบ่มีขี้อ่ะดิ
อือ
โอ้บริการมีแต่ขี้ มีแต่ขี้อ่ะ
นะ หมดหลายเลย โอ้ทุก โอ้พี่น้อง เร็วหลาย สามบาทเมื่อเลย
จำเนื้อ
อืม
มันบ่มีอะไรคิดดินมีแต่
อืมอืมอืม แล้วนะจังสี่มีแต่หุบเขาเลยลูกเอ้ย สะเข้ามาแล้วลูก
บ้าเก่าอยู่แค่แคมพอ มันอยู่ช่อง หนาวเลย
มันอยู่แคมมันคอยมีแต่เขาคอยไป ป้าดพี่น้องทั้งปลาซิวทั้งกุ้งพี่น้องอันเนี้ย หลายนี่ อือ
แล้วฉันจะกลับ กลับ จะชอดช่วง เอ็นช่วง
เรา สองให้น้อง บาทเดียวก็ได้บักหลายพี่น้องเอ้ย พอกิน เพิ่นว่าสอนสามบาทจังเมื่อ อุ่นอุ่น <laughs> ปลอบใจเจ้าของอุ่นอุ่นว่าซะ อู้เฮามักอู้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง บองแบบจ้ำมก แซ่บพี่น้องปลาซิวก็ดิ โห อุ่นๆ อุ่นๆลอยไปเลย กลางมันเลิกได้ลูก บ้า <laughs> ไอ้อ้วนไอ้อ้วนลอย <laughs> ทั้งห้องทั้งโว กุ้งมันก็ไปบ่แล้วน่ะนะ ตะกบาบ อะไรมั่งเดี๋ยวแท้ พากันมาสอนมั่งเดี๋ยวแท้ ได้สิไปตึกแฮโอ้ยวะ เลยสั่งก็สิไปตึกแฮไปสอนซะวะบอกสุดเพิ่น พากันมั่ง จอมหากิน กุ้งมันสิไปบ่ยังคือได้เอ้ย <laughs> สั่น สั่น อืม ปลาตัวปลาซิวนะ ลมก็พอลมพี่น้องเอ้ย โพดโพ ปลาตัวปลาซิว พอมุกเลยเป็น ปลาซิวหลาย ปลากระโคงเอาปลาซิว ขวดมันขึ้นแจ้แล้วพู <laughs> อู้เอาแสบปลาซิวนะ ใส่ผักอีตู่เนาะใส่ ผักอีตู่มะขาม ที่ว่าแล้วแล้วแต่ผู้มัก <laughs> ทั้งห้องทั้งโฮทั้งลมทั้งหนาวป้าทุป้ายังสะตุตวด ขึ้นมา ค่อยๆ ปาโทปาโท มีขี้ต้มไหม ป้าเธอปลาซิวนี่นะ บอจะสอนนะมีขี้ต้ม
เยอะชิว
อืม ยากคือลูก อืม อืมพี่น้อง เออจับออกเนี่ยกูลูก เขากระสั่นทั้งกลางก็จะไปพุ่นเลยเนี่ยนะ
วางไว้
จัก ได้อยู่พี่น้อง
เอาก็
อืม กุ้งปลาซิว
ไปแค่แค่มันมีแต่หมากหอยเออไม่แต่หมากหินติ
อืมเอาใส่ เอาจวจวดมา จวดเป็นบ่ นี่ เออ
นี่วันหนึ่ง
บาทหนึ่งเดี๋ยวเลย เออ
ยังละ
สาวโลกสาวโลก
ได้พอกิน บ่ได้แยง โอ้ สอนเอาปลาซิว โอ้ ปลาโทโห เอ้า <laughs> จิปิว อ่ะ โอ้ย ทั้งห้องทั้งโห ทั้งห้องทั้งโหเอ้า ทั้งห้องทั้งโหเอ้า ปลาเจ้าปลาผู้ ปลาสัตว์ตุติตุติ อืม รอบสุดท้ายแล้วนี่ ปวดกัน รอบสุดท้ายพี่น้อง ลูกข่อย ลูกหลาน สุดยอด ถ้าความหนาวขนาดเลย ทั้งห้องทั้งโห เมื่อนี่คือสิอาบน้ำแล้วเรียบร้อยนี่ นี่สั่นมาลูกสั่นมา ในลายอยู่ได้อพี่น้องเอ้ย
ชิวเอาอยู่ถึง เดี๋ยวชิว ก็สะกกอายุลุ่ม
พี่น้องมีหยังก็ทุบใส่ไปเลยหนาวแห้งว่าจะ สามบาท พ่อพี่น้องเอ้ย ไม่ใช่เสื้อผ้าเลย